การประกันสังคมในประเทศไทยเริ่มต้นจากการจัดตั้งกองทุนเงินทดแทนขึ้นภายใต้การบริหารงานของกรมแรงงานกระทรวงมหาดไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้างสำหรับเหตุอันเนื่องจากการทำงานโดยออกเป็นประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ หนึ่งร้อยสาม ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งต่อมาได้ออกเป็นพระราชบัญญัติเงินทดแทนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทดแทนคำสั่งคณะปฏิวัติดังกล่าวจวบจนวันนี้เป็นระยะเวลา สี่สิบแปด ปีหลังจากมีการดำเนินงานกองทุนเงินทดแทนมาระยะหนึ่งหลายฝ่ายเริ่มเห็นความสำคัญของระบบประกันสังคมทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายนายจ้างลูกจ้างรัฐบาลและนักวิชาการจึงร่วมกันผลักดันให้มีการจัดตั้งกองทุนประกันสังคมขึ้นอีกกองทุนหนึ่งโดยออกเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำนักงานประกันสังคมจึงจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการบริหารกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนโดยที่ทำการเริ่มแรกเป็นที่ทำการชั่วคราวเช่าอาคารของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรถนนประชาชื่นกรุงเทพมหานครต่อมาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารสำนักงานประกันสังคมเป็นที่ทำการถาวรจวบจนปัจจุบันนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้มุ่งมั่นพัฒนางานประกันสังคมอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเพื่อสร้างสรรค์หลักประกันชีวิตให้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีการบริหารงานทั้งสองกองทุนมีการพัฒนาเติบโตก้าวหน้ามาโดยลำดับกองทุนเงินทดแทนจากปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีจำนวนลูกจ้าง สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คนเงินลงทุน เจ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาทปัจจุบันมีลูกจ้าง สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านคนและเงินลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่นหกพันแปดร้อยสาม ล้านบาทกองทุนประกันสังคมจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จำนวนผู้ประกันตน สองจุดเก้าสอง ล้านคนและเงินลงทุนประกันสังคมเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทปัจจุบันมีผู้ประกันตน สิบหกจุดห้าสี่ ล้านคนและเงินลงทุนเติบโตเพิ่มขึ้นเป็น ส องจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านล้านบาท ซึ่งถือเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีความสำคัญต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ สำนักงานประกันสังคมได้ขับเคลื่อนภารกิจที่มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และนโยบายรัฐบาล ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม และนโยบายรัฐบาลข้อ เก้า การพัฒนาระบบสาธารณสุข และหลักประกันทางสังคม โดยในปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการดังนี้ การพัฒนาปรับปรุงสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้างผู้ประกันตนได้แก่การเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการทางการแพทย์ เช่น การเพิ่มอัตราค่าบริการทางการแพทย์ให้กับสถานพยาบาลคู่สัญญา เพิ่มอัตราค่าบริการทางการแพทย์ กรณีเข้ารับการผ่าตัดวันเดียวกลับ ปรับปรุงการจ่ายค่าบริการทางการแพทย์ กรณีมะเร็งไม่อยู่ในโปรโตคอล เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และปรับปรุงสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิต โดยปรับเพิ่มค่าทำศพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม การให้บริการของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ห้า แห่ง แก่ลูกจ้างที่สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน และผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ โดยให้การฟื้นฟูครบทุกด้าน ทั้งด้านการแพทย์ อาชีพ จิตใจ และสังคม เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่น และประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ โดยมีมูลนิธิคุณากร ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ฟื้นฟูทุกแห่ง โดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟู ส่วนที่เกินจากสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากสำนักงานประกันสังคม ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนได้รับการฟื้นฟูจนจบ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดมาตรการให้ความช่วยเหลือนายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลดขยายเพิ่มเสริมสร้างเพื่อให้เกิดโอกาสได้แก่ ลดหย่อนอัตราเงินสมทบ ขยายการนำส่งเงินสมทบออกไปอีก สาม เดือน การเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน โดยการแก้กฎกระทรวงเพิ่มเหตุสุดวิสัยโควิด สิบเก้า และว่างงานจากผลกระทบภาวะเศรษฐกิจ โครงการสินเชื่อเพื่อส่งเสริมการจ้างงาน รวมทั้งการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประกันตนที่เข้าข่ายสงสัยว่าจะป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ที่สถานพยาบาลทุกแห่งการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุกโดยบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อสร้างภาคีเครือข่ายร่วมกันขับเคลื่อนการตรวจสุขภาพเชิงรุกพร้อมติดตามประเมินผลขยายความคุ้มครองประกันสังคมสู่แรงงานอิสระภาคสมัครใจโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จำนวน สามจุดสี่ศูนย์ ล้านคนเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน โดยดำเนินการสร้างความเข้มแข็งและขยายเครือข่ายในระดับตำบล หมู่บ้าน ชุมชน และพัฒนาสิทธิประโยชน์ รวมทั้งเพิ่มช่องทางการสมัครและชำระเงินสมทบให้สะดวก รวดเร็ว ลดระยะเวลา และประหยัดค่าใช้จ่ายการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่ หก การปรับสมดุล และการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ และนโยบายรัฐบาล ข้อ สิบเอ็ด การปฏิรูปการบริหารจัดการภาครัฐได้แก่ การขับเคลื่อนการใช้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในทุกช่องทาง อาทิ เพิ่มช่องทางในการชำระเงินสมทบผ่านธนาคาร และหน่วยบริการชั้นนำการยื่นแบบส่งเงินสมทบผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การชำระเงินสมทบผ่านระบบ e-payment ของธนาคารชั้นนำ เก้า แห่ง และพิมพ์ใบเสร็จด้วยตนเองผ่านระบบ e-receipt ให้บริการสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งบริหารจัดการรับติดตามเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน รวมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์การตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนผ่านแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Connect Mobile ซึ่งมีผู้ใช้บริการแล้วกว่า เจ็ดจุดสองสี่ ล้านราย การเชื่อมโยงฐานข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ อาทิ ทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง ข้อมูลนายจ้างผู้ประกันตนกับกรมสรรพากร ข้อมูลการจดทะเบียนธุรกิจกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ข้อมูลการล้มละลายของสถานประกอบการกับกรมบังคับคดี นายจ้างแจ้งขึ้นทะเบียนลูกจ้างผ่านระบบ ดับเบิลยู พี ดี เป็นต้น สำหรับการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคมในปีต่อไป สำนักงานประกันสังคมจะร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน นำยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล และนโยบายกระทรวงแรงงานไปขับเคลื่อนเพื่อประโยชน์ของลูกจ้างผู้ประกันตน โดยการเร่งรัดจ่ายเงินประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานให้แก่ผู้ประกันตนได้รับเงินโดยเร็ว ด้วยการบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกกรมภายใต้ ศูนย์อำนวยการแรงงานแห่งชาติ การพัฒนาสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจสังคม และรองรับสังคมผู้สูงอายุ โดยดำเนินการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ คลอดบุตร การขยายอายุการเป็นผู้ประกันตนให้มากกว่า หกสิบ ปี การประกันเงินบำนาญขั้นต่ำให้แก่ทายาท กรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตภายใน หกสิบ เดือนปรับสูตรการคำนวณบำนาญของผู้ประกันตนเมื่อเกษียณอายุ ผู้รับบำนาญสามารถเป็นผู้ประกันตนต่อไป โดยจ่ายเงินสมทบเพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์ สาม กรณี เจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตาย เป็นต้น นโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เน้นการป้องกันดีกว่าแก้ไข ดำเนินโครงการ Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน ผ่านกลไก สาม เอช ประกอบด้วย Helping การดูแลคุ้มครองสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนให้แก่ผู้ประกันตน Healthy การส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคให้ผู้ประกันตนมีสุขภาพดี Harmless การส่งเสริมความปลอดภัยและลดการประสบอันตรายทั้งเนื่องและไม่เนื่องจากการทำงาน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพผู้ประกันตนเชิงรุกในภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการทั่วประเทศ ขยายความคุ้มครองประกันสังคมสู่แรงงานภาคอิสระ ผ่านกลไกบวร บ้าน วัด โรงเรียน โรงงาน และให้มีการดำเนินโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้าน ประกันสังคมทั่วไทย โดยบูรณาการการทำงาน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครและรับชำระเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ทั้งนี้การพัฒนาระบบประกันสังคม จวบจนครบรอบ สามสิบ ปีในวันนี้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยความร่วมมืออันดีจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สำนักงานประกันสังคม จึงจัดพิธีมอบโล่รางวัล ให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสำนักงานประกันสังคม โล่รางวัลสถานพยาบาลในดวงใจ และโล่ประกาศเกียรติคุณสถานประกอบการ รวมทั้งบุคลากรที่ทำงานดีและมีคุณธรรม เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ และแสดงความขอบคุณแก่บุคคล และหน่วยงานที่ร่วมพัฒนางานประกันสังคม ก้าวย่างสู่ปีที่ สามสิบ และปีต่อๆไป สำนักงานประกันสังคม ยังคงตั้งปณิธานแน่วแน่ และร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการพัฒนาระบบประกันสังคมไม่หยุดยั้ง เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ ร่วมสร้างสรรค์สังคมแรงงานที่มีหลักประกันทั่วหน้าอย่างยั่งยืน เพื่อให้แรงงานมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และอยู่เคียงข้างสังคมไทยตลอดไป